ไม่ใช่ผมเนาะ Holy ไม่รู้กูวางไว้ก่อน หลอกล่อ นึกว่าเล่นเดดบายตอนนี้ เฮ้ย ฮัลโหลผี ว้า กูควรไปทางไหน เฮ้ย โอ้โห เฮียยืนน้ำเพี้ยอะไรตรงนี้ล่ะ แจกเยอะแปลกๆ เอ้า เอาไปคาบอะไรมาน่ะ ใช่แมวตัวนั้นใช่ไหม
またあの彫刻かと思った。
อุ้ย อย่างน้อยแมวก็ไม่ใช่ตัวน่ากลัวขนาดนั้น
トミ。
มันน่าจะ โอ้แสบตา เฮ้ยไอ้นี่ไง ไอ้มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งของโทมิเอะนี่หรอมั้งที่มันจะเป็นผู้หญิงแล้วหัวโตๆลอยได้อะบอลลูนน่ะ โยตา โยตา อะไรวะ
なんだあれ。
นั่นมันอะไรวะน่ะ Holy shit